วิธีเลิกผัดวันประกันพรุ่งทำอย่างไรให้ลงมือทำทันที คุณเคยไหม รู้ว่าต้องทำแต่กลับนั่งเลื่อนโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ ตั้งใจว่าจะเริ่มพรุ่งนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็เลื่อนไปอีก สุดท้ายงานไม่เสร็จ ความฝันก็ไม่ใกล้ขึ้นเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง วิธีเลิกผัดวันประกันพรุ่ง หรือที่ฝรั่งเรียกว่า procrastination เพราะถ้าคุณทำได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดครับ ทำไมเราถึงชอบผัดวันประกันพรุ่ง มนุษย์สมองเรามีส่วนหนึ่งที่ทำงานเพื่อความสุขทันที หรือที่เรียกว่า instant gratification เช่น ดูซีรีส์เล่นมือถือกินของอร่อย มันง่ายและให้รางวัลทันใจ แต่การทำสิ่งสำคัญ เช่นออกกำลังกายทำงานใหญ่ หรือเริ่มธุรกิจใหม่ ให้รางวัลช้าทำแล้วไม่ได้รู้สึกดีทันที จึงถูกสมองเลี่ยง แปลว่าคุณไม่ได้ขี้เกียจเสมอไป แต่สมองคุณเลือกสิ่งที่สบายมากกว่าจำเป็นครับ ตัวอย่างเล็กๆ ตั้งใจอ่านหนังสือ แต่พอเปิดมือถือเห็นแจ้งเตือน TikTok ก็เลื่อนดูไป 1 ชั่วโมงแล้ว 3 เทคนิคเลิกผัดวันประกันพรุ่ง ข้อที่ 1 กฎ 2 นาที หรือเรียกว่า 2 minute rule ถ้างานใดเริ่มต้นภายใน 2 นาทีได้ให้ทำทันที เพราะสิ่งยากที่สุดไม่ใช่ทำงาน แต่คือเริ่มลงมือ ตัวอย่างเช่น ใส่ชุดกีฬาแล้วออกไปเดินหน้าบ้าน 2 นาที มักจะเดินนานกว่านั้น เปิดเอกสารงานแค่ 2 นาที สมองเริ่มชินและทำต่อได้ เทคนิคที่ 2 แบ่งงานใหญ่ให้เล็กลง คนมักผัดวันเพราะงานดูใหญ่เกินไป แบ่งออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ เพื่อให้สมองรู้สึกว่าทำได้ ตัวอย่างเช่น ไม่ต้องตั้งเป้าว่าจะเขียนหนังสือหนึ่งเล่ม แต่ให้เริ่มจากเขียนวันละ 200 คำ ไม่ต้องคิดว่าต้องเก็บบ้านทั้งหลัง แต่ให้เริ่มจากเก็บโต๊ะทำงานก่อนครับ เทคนิคที่ 3 ใช้การนับถอยหลัง 5 นาที หรือที่เราเรียกว่า 5 second rule จากเมลโรบินส์ครับ ถ้าคุณรู้ว่าต้องทำอะไร ให้เริ่มนับ 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำทันที การนับถอยหลังตัดวงจรคิดเยอะ และบังคับให้ร่างกายเคลื่อนไหว ใช้ได้ทั้งการตื่นนอนออกกำลังกาย หรือเริ่มงานที่กลัวครับ ช่วงที่ 3 ตัวอย่างจากชีวิตจริง ตัวอย่างที่ 1 อีลอน มัสก์กับ SpaceX ตอนเริ่ม SpaceX มีปัญหามากมาย ทั้งเงินทุนไม่พอ จรวดทดลองระเบิด 3 ครั้ง แทนที่จะเลื่อนและถอดใจ เขาใช้วิธีเริ่มจากขั้นถัดไปทันที เขาบอกว่าผมโฟกัสที่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ ไม่ใช่ทุกอย่างที่ต้องทำทั้งหมด ผลคือการยิงครั้งที่ 4สำเร็จและเป็นจุดเปลี่ยนให้ Space